ครับคุณผู้ชมครับปันสุขฉุกเฉินนะครับมาถึงเรื่องราวของสองแม่ลูกนะครับที่หาเลี้ยงชีวิตด้วยการทำงานฝีมือครับขายใบตาลสานคุณผู้ชมที่อยู่ด้านข้างผมนี้คือเป็นงานฝีมือของ สองแม่ลูกลูกชายนะครับอายุห้าสิบสองปีส่วนคุณแม่นั้นอายุเยอะแล้วนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับก็จะขายตามงานวัดหรือมีงานอีเวนต์ประจำปีงานสงกรานต์งานปีใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับจนกระทั่งว่าวันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์โควิด ทำให้จัดงานไม่ได้ไม่มีนักท่องเที่ยว รายได้ที่เคยมีก็เท่ากับศูนย์คุณผู้ชม รายได้ไม่เหลือไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน ต้องยอมบากหน้า ไปกู้หนี้ยืมสินมา ถึงขั้นจะต้องเอาร่มไปจำนำสามร้อยบาท เพื่อนำเงินมาใช้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะสถานการณ์โควิด เราจะต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างฉุกเฉินครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อะไรครับ
ผมชื่อผมชื่อบุญโชคช่อวิเชียรครับ
นะฮะแล้วคุณแม่ล่ะครับ
ชื่อพรรษาเช่าวิเชียรจ้า
อ๋อคุณแม่นี่อยู่อยู่ที่ไหนกันนะครับตอนนี้
ชาวบ้านอยู่อำเภอทับสแกครับ
อืมแล้ว
ห้องแถวครับ
ที่บ้านอยู่กันกี่คนนะครับพี่โชค
อยู่กันสองคนครับ
แล้วไม่มีครอบครัวจ้าพี่โชคพี่โชคมีครอบครัวไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่าถ้าผมมีครอบครัวไปแล้วมันภาระมันเยอะครับเพราะลำพังสองคนกับแม่นี่ก็ ลำบากมากนะครับผมคิดว่าถ้ามีครอบครัวมันจะภาระเพิ่มขึ้นไปครับ
อยู่กันมาแบบนี้นานแค่ไหนแล้วครับพี่โชคอยู่กับคุณยายพรรษาเนี่ย
อยู่มาสามสี่สิบปีแล้วครับตอนนั้นผมหนีออกจากบ้านมาไป ออกเรือมั่งทำงานมั่งแล้วตอนหลังผมก็ กลับมาอยู่บ้านครับ
ตอนตอนออกจากบ้านไปตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่โชค
ตอนนั้นอายุ สิบสิบขวบได้ครับ
ออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบขวบเหรอฮะ อ้าวแล้วคุณแม่อยู่กับใครอะครับตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นแม่อยู่กับพ่อแล้วก็น้องครับ
แล้วพี่โชคออกจากบ้านไปทำไมอะครับ
ก็คือตามเพื่อนไปครับ บางทีเพื่อนก็พาไปเที่ยวพาไปอะไรทำนองนี้ครับแล้วก็ไปอยู่กับบ้านเพื่อนนะครับไปตามเพื่อนไปตลอด
แล้วพี่โชคกลับมาตอนไหนครับ
กลับมาเมื่ออายุเกือบสามสิบแล้วครับ
โอ้อะไรถึงทำให้พี่โชคกลับมาครับ
คิดขึ้นมาถ้าเรา มีครอบครัวเราอยู่กับพ่อกับแม่เราคงจะไม่แบบนี้ครับพอกลับมาก็เขาก็ร้องไห้หมดเขาก็คิดว่าผมเสียแล้วครับ
วันที่กลับมาที่บ้าน วันนั้นพี่โชคพูดอะไรกับแม่ครับ
ผมบอกว่าผมคิดถึงแม่ครับ พออยู่ไม่นานมาก็ พ่อก็เสียครับ
คุณแม่ฮะ ตอนที่พี่โชคออกไปตั้งแต่อายุสิบ
ค่ะ
สิบขวบ ไม่เจอกันประมาณเกือบยี่สิบปีอย่างเงี้ยครับ วันที่พี่โชคก็ตัดสินใจกลับมาตอนนั้นคุณแม่รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีใจ ไม่รู้จะพูดอะไร
แม่เขาก็คิดว่าผมเสียแล้วครับ
คิดว่าเขาตายไปเหมือนกัน
อยู่กันสองแม่ลูก ทำอาชีพ
ก็ค้าขายแบบนี้
ขายนี่มาตลอด
มาตลอดเลยไม่เคยเปลี่ยนอาชีพ
อืมมันทำยังไงอะครับพี่โชคครับ กรรมวิธีกว่าที่จะได้เป็น
ครับ
เป็นกุ้งสักตัวแบบนี้ครับ หรือเป็นแมลงปอหรือปลาต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่งานสานอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมถ้าดูแล้วเนี่ยเจาะฉลุด้วยถูกไหมฮะใช้มีดในการเจาะทำเป็นลายกระหนกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
สวยงามเลย ทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับพี่โชค
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ทีนี้วันนี้อยากเห็นจังเลยว่าเวลาทำพี่โชคกับคุณยายพรรษาเวลาทำสานใบตาลคือกรรมวิธีมันต้องทำยังไงบ้างอะฮะพี่
คือใบตาลนี่ ก็ตอนที่ว่ายังรุ่นๆตอนนี้อายุเยอะแล้วขึ้นต้นสูงไม่ไหวครับขึ้นประมาณสักตรงนี้ก็ประมาณสักเสาไฟได้ครับถึงจะขึ้น
โอ้โหหมายถึงว่าพี่โชคขึ้นขึ้นขึ้นต้นตาลเองอะฮะ
ครับขึ้นเองครับ
เวลาขึ้นหนึ่งต้นเนี่ยมันได้ขนาดไหนฮะหนึ่งถุงเลยฮะ
ต้นหนึ่งประมาณสามยอดครับ
แม่แล้วเวลาพี่โชคเขาเขาขึ้นเนี่ยเขามีอุปกรณ์เขามีอะไรไหมฮะ
ไม่เขาก็จะใส่รองเท้าฟองน้ำแบบของนันยางอะ
ใส่รองเท้านันยางธรรมดาปีนขึ้นไปเลยเปล่าๆ
แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ขึ้นไปตัด
คือพี่โชคปีนเชือกมีอะไรปีนขึ้นไปไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับคือถ้าขึ้นไปจะเป็นทางแบบต้นมะพร้าวจะโล้นจะขึ้นไม่ได้ครับ
เอ้า เคยตกไหมพี่
ถามว่าเคยตกเคยครับเพราะว่าผมถือเคล็ดอยู่อย่างหนึ่งคือ มีคนเขาทักครับมีคนเขาทักว่า เฮ้ยขึ้นไประวังนะเดี๋ยวจะตกเอานั่นแหละครับคนทักผมจะไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
ตกหนเดียวเท่านั้นนะครับ
พี่โชคทำให้ดูได้ไหมฮะว่าว่าเป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้ไหนไหนขอดูหน่อยฮะ
นี่ครับ ยอดตาล
โอ้นี่นี่ยอดใบตาลเนาะ
ใช่ครับแบบนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ยอด อันนี้ยอดเป็นยอดสามยอดสามจะออกเขียวหน่อยๆถ้าเป็นยอดสอง
ครับ
ยอดสองปุ๊บนี่ก็จะ
อืม
ขาวหน่อยเราจะทิ้งไว้ยอดหนึ่งประมาณเดือนกว่าเขาจะแตกใหม่ครับ
ครับตอนนี้พี่โชคขึ้นไปความสูงเท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณเสาไฟครับ
เสาไฟ
เพราะสูงกว่านั้นไม่ไหวแล้วครับ
หนุ่มๆสูงกว่าเสาไฟไหมฮะ
สูงกว่าครับยิ่งสูงยิ่งดีครับเพราะจะได้ใบใหญ่สวยครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วเนาะ
ไม่ไหวครับขาสั่น
<laughs> อ้าวทำยังไงฮะทีนี้พอได้ยอดมาแล้ว
ได้ยอดมาปุ๊บผมก็จะเช็ดเช็ดเสร็จเรียบร้อยผมก็จะมาทำพวกตั๊กแตนพวกปลาพวกกุ้งพวกนี้ครับ
เออแล้วมันต้องเอาไปตากต้องไปทำอะไรไหม
ตากครับต้องมีตากเป็นบางส่วนครับอุปกรณ์บางส่วนที่ต้องตากคือปีกแกะฉลุลายนี่จะต้องใบแห้งครับใช้ใบสดไม่ได้ครับใบสดจะแตก
พี่โชคอยากทำรูปอะไรโชว์หน่อยอยากเห็น
อันนี้เป็นตั๊กแตนนะครับเวลาถักจะนี่ครับ
จ้ะอ่ะทำไปเลยพี่ ยายยายพรรษาจ๋าใครเป็นคนสอนพี่โชค
ครับ
ไม่มีใครสอนฮะเขาแบบว่าเขาหัดของเขาเองอะไรเองมานั่งทำ
โอ้ เหรอ
ครูพักรักจำครับ
ทำตัวแรกเขาก็จะทำเป็นกุ้งก่อน
อ๋อ
กุ้งอะยากกับเพื่อน
เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่ามันมันหลายขั้นตอนอะ
นี่ใช่ไหมฮะ พี่โชคฮะ
จ้ะ
แบบนี้คือยากสุดใช่ไหมฮะ
นี่ครับ ใช่ครับกุ้งตัวนั้นยากสุดครับ
นี่คุณผู้ชมฮะมันมีดีเทลด้วยนะ ดูที่ท้องเขาเห็นไหมฮะพี่โชคเมื่อกี้จากใบยาวๆนั่นเหรอ แล้วตอนนี้กลายเป็นเหลืออย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นส่วนประกอบเกือบหมดแล้วครับ
โอ้นี่ โอ้โห
นี่ครับแล้วตัวนี้เป็นส่วนหางส่วนหางก็ม้วน
นี่ ยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะคุณผู้ชมนี่พี่โชคเก่งมากอะเร็วมากเลยอะ พี่นี่คือพี่ไม่เคยไปเรียนที่ไหนมาก่อนเลย
คือว่าเมื่อสมัยก่อนนั้นผม ขายลูกโป่ง
ฮะ
ขายลูกโป่งทำงานแล้วก็มีคนเขาไป ขายตามวัดตามอะไรเป็นเนี่ยนั่งทำแล้วผมก็ไปนั่งดูเขาแล้วก็
อ๋อ
ผู้พักรักจำอะครับ
โอ้โหเก่งมาก
นี่ครับ เห็นไหมครับ
โอ้โห โอ้โหพี่เก่งเก่งเก่ง สวยด้วยนะฮะนี่คุณผู้ชมนะเป็นตั๊กแตนจริงๆนะครับนี่เมื่อกี้จากใบยาวๆนะครับคุณผู้ชมใบยาวๆนะที่เอาไปตากเอายอดไปตากใช่ไหมฮะแล้วใบเนี่ยทำมาเป็นตัวนี้ใช้เวลายังไม่ถึงห้านาทีเลย
ขอบคุณมากครับ ครับ
โอ้โหเก่งมากพี่โชคฮะพี่โชคเอาเวลาไปขายไปขายที่ไหนบ้างครับพี่โชคครับ
ส่วนใหญ่แล้วผมจะขายตามงานวัดครับ
อืมเมื่อก่อนไปที่ไหนบ้างพี่
ตั้งแต่ราชบุรีลงไปเลยครับ
อืม
จังหวัดประจวบแล้วก็ไปถึงชุมพรครับ
แล้วเวลาเอาไปขายไปขายยังไงฮะ ตัวละเท่าไหร่ครับพี่
ตัวสิบบาทกับยี่สิบถ้าเป็นกุ้งกับปลายี่สิบครับและเป็นต่อเงินต่อทองที่เป็นคู่กันนะอันนั้นคู่ละห้าสิบ
ฮะ ทำไมทำไมราคามันห้าสิบบาทอะฮะ
นี่ครับ เพราะว่าตัวต่อนี่ทำยากครับ
โอ้
ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ครับ
นี่นะคุณผู้ชมเวลาไปตั้งไว้อะฮะ เวลาลมพัดมันดูสวยงามเลยนะบางอันทำไมถึงพ่นสีบางอันไม่พ่นสีครับพี่
เมื่อก่อนผมไม่พ่นครับแต่นี้เด็กชอบสีเด็กคือไม่ไม่มีสีสันเด็กไม่เอาผมก็เลยลองลองพ่นสีดูก็เลยผมก็ต้องปนกันพ่นมั่งไม่พ่นมั่งเพราะผู้ใหญ่เขาจะไม่เอาพ่นสี
ตอนตอนนี้นะปัจจุบันนี้พี่โชคขายที่ไหนครับ
จุดหลักคือโบสถ์ไม้ตาล หรือว่าวัดหนองหอยอ่างสุวรรณอำเภอทับสแกเนี่ยครับ
ฮะทำไมถึงเลือกที่นี่ครับ
เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับคนเขาจะมาเที่ยวที่โบสถ์ไม้ตาลเยอะมากครับ
แล้วเวลาออกไปขายพี่ไปยังไงครับ
มีรถซาเล้งเก่าๆคันหนึ่งครับ
ยายพรรษาบอกว่ายายพรรษา เกิดอุบัติเหตุเนี่ยตอนนี้คือเหมือนต้องดามอยู่ เกิดจากอะไรฮะ
ใช่ครับแม่กระดูกกระดูกหลังข้อยุบครับ รถไก่ชนที่ตอนนั้นผมวิ่งนัดอยู่ไม่ได้เช่าบ้านครับเขาเขาจะหลับในหรือไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่าผมอยู่เลนเลนเลนริมสุดเส้นขาวเลยครับชนช่วงช่วงท่อครับไม่ได้ชนเต็มนะครับเพราะผมไม่ขี่ออกนอกเส้นขาวอยู่ในเส้นขาวชนปลายท่ออย่างเดียวปลายท่อแล้วก็ลงไปเลยรถไม่เป็นอะไรมากแต่พอไปตะแคงด้านฝาตะแคงด้านฝาปุ๊บผมลงมาดีเนี่ยครับข้อมือกับไหปลาร้าผมโก่งเพราะทำมันหนักไม่ไหวไหปลาร้ามันโก่งแล้วข้อมือ
ครับ แล้วคุณแม่ฮะ
คุณแม่ก็ กระดูกข้อหลังยุบสองข้อครับหลังโก่งนั่งตรงนั่งนานไม่ได้
แล้วได้ทำการรักษาอะไรไหมครับ
ก็รักษาได้แต่แค่หมอให้ยามากินแล้วก็ใส่เฟือก ผมก็ใส่เหล็กพอเหล็กออกแล้วก็อยู่สภาพแบบนี้
ไหนขอดูมือขอขอดูมือพี่โชคหน่อยฮะมีลักษณะผิดรูปอยู่
ยกหนักไม่ได้
ซึ่งทำให้มีผลในการทำงานไหมครับพี่โชค
ก่อนที่โดนรถชนผมจะทำไวกว่านี้ครับ เพราะตอนนี้ก็ทำไวไม่ได้แล้วขึ้นตาลก็ต้องไปเรื่อยๆน้ำหนักมือจะไปทางมือซ้ายมือขวานี่ต้องให้มั่นใจถึงจะ ปีนขึ้นไปครับ
อ่ะตอนที่ยังไม่เป็นยังไม่มีโควิดเนี่ย ขายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ช่วงไม่มีโควิดก็ได้เป็นพันครับ
พอช่วงโควิดมาแล้วเป็นไงครับพี่โชค
รอบแรกมายังไม่ไม่ยังพอขายได้ครับรอบสองก็เริ่มแล้วพอมารอบสามนี่ไปไม่ไม่ไม่คุ้มกับค่าน้ำมันเลยครับ ไปบางทีบางวันไปก็ไม่ได้เลย ตัวเดียวก็ไม่ได้ครับ พอไปปุ๊บไม่มีคนเข้าวัดเพราะไม่มีคนมาเที่ยวคนกลัวครับ คนกลัวโควิด
ระยะทางที่วัดอ่างสุวรรณกับบ้านเช่ามันห่างกันกี่กิโลครับ
ประมาณสิบหก สิบเจ็ดโลครับ
ถ้าไปปุ๊บขายไม่ได้ก็ขาดทุนแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เนื่องจากการสานใบตาลนั้นเป็นรายได้หลักเพียงอย่างเดียวของบ้านนี้ จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณโชคและแม่นั้นขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัว ถึงขนาดต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อประทังชีวิต
พอมันไม่มีรายได้เนี่ย พอมีเพื่อนบ้านเอามาให้กินบ้างนู่นนี่บ้าง คุณแม่ได้อดบ้างไหมฮะ
อดเหมือนกันครับเพราะพ่อแม่ต้องกินนมทุกวันนะครับ เพราะแม่แกกินข้าวกินข้าวไม่ค่อยได้ครับ
หมายความว่าไง แล้วต้องกินนมทุกวันหมายความว่าไงครับ
แม่กินกินข้าวหน่อยเดียวกินข้าวไม่เยอะแล้วผมก็จะซื้อวิตามินมาให้แม่แกกินทุกวันนะครับ
ยายพรรษาจ๋าทำไมไม่ทานข้าวล่ะจ๊ะ
เวลากินแล้วมันไม่ได้เยอะ ห้าหกช้อนมันก็จะอิ่ม มันกินไม่ลงแต่ว่าบางทีตอนกลางคืนห้าทุ่มหกทุ่มก็มากินได้อีกสองสามช้อน
ที่หิวเพราะว่ากินน้อยหรือว่าเป็นเพราะว่าไม่มีอะไรกินจริงๆแม่
ส่วนมากมันจะไม่มีอะไรกินถ้าเราอยากจะกินอะไรคือเราไม่มีตังค์เนี่ยพอยืมตังค์เขาสามร้อยอยู่สองคนนะมาซื้อข้าวสาร แล้วก็ ติดค่าบ้านเขาให้เราก็เครียด นี่ติดก็สองเดือนกับค่าน้ำค่าไฟ เราก็ไม่รู้ทำไง
ยายจ๋า อันนี้ค่าค่าเช่าห้องเท่าไหร่อะครับ
เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ยายพรรษาจ๋า ตอนนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ทั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อยู่มาเนี่ยตอนนี้ถือว่าลำบากที่สุดไหม
ตอนเนี้ยสุดๆเลย
ช่วง
ตื่นขึ้นมาก็คิดว่าเราจะทำยังไงบอกกับลูก วานหรือวันซืนเอาล่มที่กลางขายของเนี่ย ไปจำนำก็สามร้อย มาซื้อข้าว สองโล แล้วก็แกงถุง น้ำแข็งสิบบาทเพราะเราก็ไม่มีอะไรที่จะกินน้ำเย็นๆตู้เย็นเราไม่มีไงแต่สิ่งนั้นยายไม่ต้องการหรอก เพราะมันเหนือบาปฝ่าแรง ก็ทนไป
แล้วชีวิตที่ต้องอดทนของสองแม่ลูกคู่นี้ของปันสุขอะไรที่จะสามารถช่วยชีวิตให้พวกเขาดีขึ้นได้บ้างให้กำลังใจกันต่อช่วงหน้าครับ
เพราะช่วงก่อนๆมาที่ว่าก่อนโควิดเนี่ยผมมีเงินเก็บอยู่พอรอบสามมาหนักขึ้นก็จะเอาออกมาใช้หมดใช้จนหมด ครับ
เห็นแม่เราเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างครับพี่โชค
ผมก็ สงสารแม่ผมก็ ยังไงผมไม่ทิ้งเพราะเรา เหลือสองคน ผมรักแม่นะ
เดี๋ยวเราร่วมส่งพลัง กับคุณโชคแล้วก็ทางคุณยายพรรษากันต่อนะคะในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามาร่วมกันส่งมอบลมหายใจต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องออกซิเจน high flow เครื่องนี้นะคะย้ำกันอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคเพื่อซื้อเครื่องออกซิเจน high flow เครื่องนี้นะคะได้ที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อบัญชีมูลนิธิ Workpoint นะคะเราจะส่งมอบเครื่องออกซิเจน high flow ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเลยนะคะและมาติดตามกันต่อนะคะช่วงหน้านอกจากส่งพลังใจให้กับครอบครัวคุณยายพรรษาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการส่งมอบเครื่องออกซิเจน high flow ที่โรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วก็โรงพยาบาลมักกะรักจังหวัดกาญจนบุรีด้วยช่วงหน้าค่ะ